Bananas in pajamas are coming down the stairs. Bananas.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัต เป็นไงคุ้นไหม ก็น่าจะคุ้นอยู่นะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาดู แฮชแท็กโตมากับนะครับก็ เป็นการระลึกความหลังเด็กเด็กหนวดอย่างผมนะครับ ถ้าใครทันเนี่ยไอไอไอ บี หนึ่ง บี สอง เนี่ย
อ้าโบอิง นายคิดเหมือนฉันคิดไหมบีหนึ่ง
ฉันก็คิดเหมือนกันนะบีสองได้เวลาอาหารเช้าแล้ว
ได้เวลาอาหารเช้าแล้ว
ไม่เด็กแล้วนะครับ <laughs> จังหวะนี้ ตอนเป็นเด็กผมก็ดูไปอย่างนั้นน่ะ ไม่รู้หรอกมันแปลว่าอะไรเนี่ยครับ ไม่รู้สิ ตอนนั้นอาจจะยังฟังไม่รู้เรื่องมั้ง โอเค จะเป็นยังไงนะครับ รำลึกความหลังกับ แฮชแท็กโตมากับ อ๋อ อาจจะทำหลายทีแล้วนะครับ แต่ก็อาจจะมีอันไหนที่ผมยังไม่รู้หรือยังไม่เคยทำนะครับ เพราะฉะนั้นอันไหนที่เคยทำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะผ่านๆอ่า พอพูดถึง ก็เจอเลยนะครับ อันที่ผมไม่รู้ บาลาชูบาชู แม่มดในตะเกียง จำไม่ได้นะครับ อ่าใครรู้คอมเมนต์ โตมากับตู้โทรศัพท์สาธารณะ อืม ชนิดหยอดเหรียญใช่ไหม ตอนแรกมัน มันมีหยอดเหรียญอยู่แล้วนะครับ ต่อมามันจะมีพวกการ์ด แล้วเราก็สะสมการ์ดนะครับ รู้สึกว่ามีคนขโมยตังค์จากตู้นี้ด้วย
Tinky Winky.
Tinky Winky.
Dipsy. La La.
La La.
Po. Teletubbies.
เออเป็นไง เพลงคุ้นไหม <laughs> ดูไปดูมาทำไมเหมือนตัว Among Us จังวะเนี่ย อืม ตอนนี้ผมรู้สึกว่านักแสดงที่เป็นพระอาทิตย์อ่ะ ไอหน้าเด็กอ่ะ น่าจะโตแล้วนะครับ โคตรเก่า อ่า อันนี้ผ่านนะครับ เคยพูดแล้ว
ใส่ไปเลยทีละเหรียญ อันนี้ ได้สองอัน
โอ้ เบเบลดไปเลยมังกร <laughs> ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีสามตัวนะ มีเต่า มีมังกรกับ พยัคฆ์ หรือเปล่า เต่า เต่าขนอง มังกรฟ้า พยัคฆ์ขาว ถ้าเล่นเดิมๆมันก็สนุกนะครับ มันก็จะตีกันแต้งแต้งแต้ง มันมีพวกโกง มันมีโมเสริมเหล็กนะครับ ชนิดที่ว่า <laughs> เล่นไปปั๊บเนี่ย โดนนิ้วเป็นแผล โอ้ ของแถมชีโตส อือฮะ มันมีไว้เล่นยังไงเนี่ยท่านผู้ชมรู้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะดีดมันไปเพื่ออะไรวะ มันเอาสอง สองแผ่นเนี่ยมาใส่กัน แล้วก็แอนแล้วก็ดีดนะครับ พอดีดเสร็จปั๊บมันก็วิ่งไปเก็บอะ ทางที่ดีน่าจะเอาไว้สะสมแบบนี้มากกว่าเนี่ยนี่ อือฮึ เป็นคอลเลกชันที่ดี อืมทุกคนต้องเคยผ่านเล่มนี้ฮ่าฮ่าตาตามารถไฟกาแก้วแต้มดำ และคือแบบพีคสุดละสมัยนี้คงไม่ทันใช่สมัยนี้ ผมก็ไม่รู้นะว่าสมัยนี้มันเปลี่ยนไปเป็นหนังสืออะไรแบบไหนแล้วนะครับอันนี้ตั้งแต่ผมอยู่ประถมอะ ประถมหนึ่งสองสามเลยมั้งเออ แก้วโตเป็นสาวแล้ว ใช่ไหมเนี่ย อ่าอันนี้น่าจะเคยพูดไปแล้วนะครับแต่ก็ มันเป็นความคลาสสิกของสมัยสมัยผมจริงๆ ถ้าใครต่อโฟร์วิวแบบนี้นะครับ มันจะเปลืองถ่านเนี่ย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 หัว หัวน้องเขาชี้อยู่เนี่ยนี่นี่นี่ มันจะต่อเฟืองมาจากด้านหลังนะครับแล้วมันจะกินถ่านแต่ว่ามันจะหมุนสี่ล้อแต่ถ้าเราถอดออกนะครับมันจะเร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดถ่านด้วย โคตรคันหงอกเลยเนี่ย ทำนายนี่ครับอือไหนเธอเอาเลขอะไรเอากี่ครั้งเลขสาม สี่ครั้งนะอันหนึ่งสองสามสี่แล้วก็จะทำนายนะครับว่าจะสวยขี้เลหล่อนู่นนี่นั่นนะครับ เฮ้ยเด็กทุกวันนี้เคยเล่นเปล่า แต่ผมว่าการละเล่นในโรงเรียนแบบนี้มันน่าจะสืบทอดกันมาเรื่อยๆนะ หรือเขาไม่เล่นกันแล้วเขาเขาแบบว่า เอาเอาเลขอะไรจิ้ม จิ้มโทรศัพท์ อือหือ วินแอม <laughs> รักมากโปรแกรมนี้ลากเพลงใส่แป๊บ แต่ก่อนมันไม่มีโปรแกรมเล่นเพลงอ่ะมีแต่โปรแกรมนี้อ่ะ แล้วไอ้ที่อยู่บน หน้าจอของเราตอนนี้นะครับมันจะเป็นแบบว่า demo อ่ะ demo ของโปรแกรม
It really whips the llama's ass.
อืม iPad ของยุคเก้าสิบ ผมยังซื้อให้ลูกผมเล่นอยู่เลยนะครับ ทุกวันนี้ <laughs> รถไอติมที่ขับเร็วยิ่งกว่า Fast เจ็ด ตอนนี้มัน Fast เก้าแล้วนะ อือหือ รถไอติมมาลุงจอดก่อนลุง แล้วก็ไม่ได้แดกนะครับ ตอน เด็กๆผมก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ตอนโตแล้วผมคิดว่า น่าจะเป็นเพราะลุงแกเปิดเปิดเพลงดังอ่ะ ทีริริทีริรินะครับแล้วลุงแกก็ไม่ได้ยิน ผมทันนะครับแต่ผมไม่รู้ว่านักแสดงคือใครอะไรยังไง
สวัสดีครับ ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ น้องๆ ก็จะได้พบกับพี่นัทพี่แนน แล้วก็ครูพิกเลตทิกโกอียอ
พี่นัทกับพี่แนท โอเค และนี่คือตอนสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยและนี่คือตอนปัจจุบัน เก่าไม่เก่า อืม จำไม่ผิด น่าจะอยู่ใน Windows นะ เออ เกมนี้โคตรชอบเล่นทั้งวันนะเมื่อก่อน แล้วมันจะมี power up ด้วยหรือเปล่า เก็บปุ๊บ ไอไอไอแท่นข้างล่างแม่งยิงได้นะครับ นั่นไง พูดถึงก็มาละ อันนี้รวมเกมเนี่ย มีตั้งแต่ร้อย สองร้อย สามร้อยเกม สี่ร้อยเกมก็มี แล้วแต่ก่อนมันมันจะเป็นแผ่น แผ่นแท้ที่ขายพร้อมหนังสืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ ต้องไปซื้อหนังสือนะครับ ถึงจะได้แผ่นเกมมาลงเนี่ย หลายๆคนน่าจะเคยผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ผ่านเหมือนกัน แต่ก่อนมัน popular มาก ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ซื้อมาใส่ ไม่ได้ซื้อมากินนะครับ แล้วถัดจากลิงป๊อปมาก็จะเป็นไอ้นี่ Push Pop ซึ่งมันก็ไม่แตกต่างจากลูกอมปกติอะไรตรงไหนนะครับ แต่แม่งแพงกว่าเฉยๆ โอ้ ทุกวันนี้ผมก็เล่นนะครับ แต่ผมเล่นในคอม <laughs> พูดถึงแต่ก่อนเนี่ย เราไม่ได้นั่งมานั่ง duel กันแบบว่าเหมือนในแอนิเมะเหมือนในการ์ตูนเหมือนในมังงะนะครับ สองใบ ตบใครหงาย กิน สองใบ ทาบกัน พลิก ใครทับ กิน อืม อันนี้เคยพูดแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะเคยพูดแล้ว แต่ผมก็ยังซื้อให้ลูกเล่นอยู่ทุกวันนี้ เดี๋ยวดอลลาร์มัน ดอลลาร์มันค่อนข้างใหม่แล้วไม่ใช่เหรอวะ หรือผม หรือผมเองที่ไม่ได้ดู ใครรู้คอมเมนต์นะครับ โอ้ ไอเทมเทพ เคยตื่นมาให้อาหารมันตอนห้าทุ่ม สมัยเด็กโตมากับธรรมก๊อตพ่อแม่ไม่ให้เลี้ยงสัตว์ก็เลยเลี้ยงสัตว์ในนี้แทน โตแล้วเอามาสู้กับเพื่อน เดี๋ยว ธรรมก๊อตมันสู้กับเพื่อนได้ด้วยเหรอ มันต้องดิ อะไรวะ ดิจิมอน หรือเปล่า เออ มันต้องดิจิมอนนะ โอ้ คำกิ้งลิงกับหมา ทุกวันนี้เป็น เป็นลูก เป็นหลาน ถึงหลานยังวะ น่าจะเป็นลูกของสองตัวนี้แล้วนะครับ อ๋อ เกมแฟตในตำนาน เคยพูดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผ่าน อือหือ คอนท่า ผมเคยเล่นไปแล้ว นี่ โดเรมอนและชินจังดูมันทุกวันดูซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่เบื่อ มันก็ยังอมตะอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย ก็ยังมีคนดูอยู่ เออ อันนี้ผมน่าจะโตแล้ว ไม่น่าจะได้ดูเนี่ย ผมน่าจะไปดูอย่างอื่นแล้ว ใครทันคอมเมนต์นะครับ ไอ้จ้ามาจ้าทิ้งจ้าเนี่ย แต่ก่อนคิดว่ามันน่ารัก แต่พอตอนนี้เรามาดู <laughs> ทำไมมันน่ากลัววะ โมเดลมันแบบ มันน่ากลัว เอออันนี้อร่อยแต่มีอีกอันนึงที่อร่อยกว่า อันนี้ อืมแถมซอสมะเขือเทศ โอเคนะครับใครทันอันไหนบ้างแล้วแล้วผมพูดซ้ำอันดับไหนบ้างเนี่ยก็ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับมันก็เป็นเขาเรียกว่า ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร nostalgia เหรอ เป็นความรำลึกถึงความหลังอะไรแบบนี้เวลาได้ดูอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ เนาะมันก็คิดถึงจริงๆ ใครดูคลิปนี้แล้วคิดถึงแบบนั้นนะครับ บอกผมไว้ข้างล่างได้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าบาย สวัสดีครับเจ